โอเคครับต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะก็อยู่กับรายการ PKC นะฮะรายการที่คนกินเกรียนก็ดูได้นะจ๊ะโอเคครับก็อยู่กับเกมที่ เอาตรงๆนะตั้งแต่ cast เกมมาเนี่ยกูไม่เคยพูดชื่อเกมเลยนะฮะไม่เคยพูดชื่อเกมเลยสักครั้งเดียวนะก็อยู่กับเกมอะไรวะ ช่างหัวมันเถอะก็อยู่กับเกมไอ้หนอนพิลึกพ่นน้ำพิ้วออกมาทางทวารมันนะจ๊ะไม่เกี่ยว นะ งอมีตัวเรื่องเกมที่อะไรวะ มีตัวรู้สึกตัวบวกอะไรสักอย่างนี่แหละมั้ง งอเอาตัวเนี้ยเท่ดีกล้ามใหญ่โชว์บิ๊กแมนนะจ๊ะโอเคครับน่าคือที่อะไรวะ หมุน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 อยู่เด้หยุด stop แบนนะจ๊ะ stop แล้ว คือว่ากูต้องเล่นยังไงเนี่ย โอ้ช่างหัวเถอะเล่นไม่เป็นงง งงงง น่าเอาอันไหนดี น่ามีเงินอยู่เท่านี้มึงจะกูเลือกอะไรอีก โอ้ไอชิบป่ายเอ้ย อยากเล่นเกมให้กูทำเฮือนอะไรวะเนี่ย อะไรวะอะไรอะไรนี่มันคืออะไร คือ กูจะได้เล่นไหมเนี่ย อ๋อสรุปคือต้องเอาตัวนี้ จบข่าวไอ้ห่า เอาถ้ากดโอ้ย เอาละ จบข่าวแล้ววันนี้ นะฮะเป็นไงครับ ทุกคนครับทุกคนควรรู้เรื่องนี้ไว้นะฮะว่า อ้าวไอ้ห่ายังไม่ทันได้ตีเลยไปแล้ว ไอ้ คืออะไร มันคืออะไร นี่มันคืออะไรเดินกลับมึงแตะกูไอ้ห่าไอ้เพื่อนไม่รัก ดีนะพูดแบบนี้แน่ๆเลยนะจ๊ะ <coughs> ผมทานไปครับท่านผู้ชมครับ ลูกผู้ชายเนี่ย มีคือเราจะต้องนับผมจะนับ1 2 3แล้วตีนะฮะ โอเค โอเคนะ1ลูกผู้ชายนับแค่1พอ จบข่าวมึง อุ้ยแอตแทก วิสโอ้โหโอ้อย่างเบจิต้าไอ้ห่า โอ้โหโอ้โหได้ 1,730 เมตรโอ้โห1 โลหรือกิโลช่างหัวมันนะ เดี๋ยวนี่กิโลวะ โอเคครับ หลักการเราง่ายๆนะครับผมเป็นคนง่ายๆไม่ยุ่งยากอะไรนับ1 2 3แล้วตี1น่ะ ลูกชายนับแค่1พอ เฮ้ย attack โอ้โหอย่างกับเบจิต้าเฮ้ยโอ้โหอย่างกับเบจิต้าโอ้โหไอ้เหี้ยมันตีขึ้นได้ไงวะเนี่ยยังงงเอ้าตกขึ้นอีก เอ้า เฮ้ยถามจริงไม่ตายวะ ตายมึงเอ้ย ตายเรียบร้อยไอ้ห่านมันเดินมันลุกมาเดินได้ไงวะเนี่ย มึงตีกูไอ้เพื่อนไม่รักแม่เดี๋ยวกูฟ้องเมียมึงแน่ว่ามึงเคยซื้อถุงยางไปให้กูนะมันอาจจะพูดแบบนี้นะ โอเคไม่ต้องห่วงเพื่อน รับรองว่าริดสีดวงที่ตูดนายนะมันจะหายเป็นปลิดทิ้ง เหรอไอ้ห่านมึงโกหกกู เฮ้ย โอ้โห เนี่ยกับจรวดไอ้ห่าเอ้ย <coughs> โอ้โหเราขึ้นมา30 โลได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โห40โอ้โหช่างเป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมยอดนะจ๊ะ โอ้ย อะไร โทส เชี่ยอะไรแม่งมันอ่านออกแต่เสือกแปลไม่อ่านไม่ออกอ่านออกหรืออ่านไม่ออกวะช่างหัวมันนะ ดิสวงจะแตกจริงเหรอเพื่อน แน่นอนรับใจทันทีไว้เลย หนึ่ง ไปฟ้าซะหนึ่ง เอ้ยไม่หัวไม่แตกเพื่อน เอ้ยเอ้ยตีดิตีดิโอ้ยตีไม่ได้ เอา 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 กำซับกำซ้อนเพื่อนใครได้เกิดมาเป็นเพื่อนกูมันจะเป็นแบบนี้แหละ นะยอมรับซะ ยอมรับชะตากรรมของเจ้าซะ <coughs> ประธานภัยครับ ได้เวลาหือมือมองฟ้าโอ้โหได้เยี่ยม ไปเมื่อมองฟ้าที่อื่นเลยเพื่อน ตกลงมาเป็นดาวตกเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าเราได้กิโลเฮียเอ้ยได้แค่พันเดียว เฮ้ยส่วนเพื่อนเราก็วิ่งแซงไปแล้วนะจ๊ะ โอเคฮะ we level up นะจ๊ะ เอาไอ้นี่ดีกว่า งอ งอไอชิบหาย งอเห็นหัวกะโหลกวะโอ้โหเราได้3 skill แล้วเจ๋งเปล่า นายได้3 skill แล้วตูดกูคงจะหายรีสีดวงสักทีนะเพื่อน โอเคเพื่อนไม่เป็นไร หนึ่งขึ้นฟ้าซะมึง อ้าวถึงดาวโตอีกแล้ว ผม ไม่ต้องห่วงเพื่อนไม่ต้องห่วงได้เป็นเบสบอลแหละไอ้ เอา ตรงโอ้โหเอายังเอากระทงกระเซกันอย่างนั้นแหละ นะ ตายช่างมัน โอ้ขนาดนี้มันยังไม่ตาย ดูหน้าเดี๋ยวดูหน้าคนที่ถูกตีดิหน้าตามันเออ วันนี้กูจะกินอะไรดีวะหน้าตามันบอกอย่างเงี้ย โอ้ ขึ้นฟ้าดิซะเพื่อนกูไม่ขึ้นเอาแม่งเบจิต้าเลยเอ้ย เอ้ย สมโอ้โหได้ 3,000 โลแล้วโอ้ยช่าง มันอยู่ตรงนี้ได้ไงไฟเองไอ้เหี้ย เดี๋ยวเองมันเดินออกมาได้ไง โอ้ เกมปวดประสาทชิบหายเลยเดี๋ยวค่อยทิ้งเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้านล่างนะ ด้านล่างด้านล่าง ขึ้นฟ้าอีดอ มันเป็นนกอีกแล้ว วิสเบต้า วิสเบต้าวิสฮึด โหยเสียของฟรีเลยฮะ โอ้ ถามจริงตั้งแต่เล่นมานี่เอ็นี่ไม่รู้สึกว่ามันจะไม่เป็นไรเลยนะกูมีชุดเกราะเว้ยมันควรจะตอบแบบนี้เนี่ยชุดเกราะไม่น่าจะทำแบบนี้ได้ นะครับโอเคเราก็จะตี โอเค เทสกะ เทนโช ตูมกลายเป็นเทสกะไทโฮเลยเนี่ยเฮ้ยขึ้นไปสู้เพื่อน มือมองฟ้าเพื่อนมือมองฟ้า โอ้โหเราได้กิโล33,000ไหม3,000ไหม ก็ได้ 3,000 จบข่าวมันตาย นะ ที่เท่าไหร่มันก็ไม่ตายหนังเหนียวชิบหายเป็น อะไรมันใช่มัน นะ โอเคครับ เจ้า นาย เคยได้ยินเรื่องพระพุทธเจ้าไหม พระพุทธเจ้าสามารถถอดจิตขึ้นไปลอยอยู่บนฟ้าได้ งั้นเองได้สิทธินั้น นี่เองได้สิทธินั้นได้ลอยเดินฟ้านะ และเองก็ได้ไปลอย ได้ไปลอย มือมองฟ้ามือมองฟ้า สรุปคือใช้ skill เสียของแล้วเนี่ยโอ้ยชิบหายอ้าว ไม่ใช่เสียของมันเสียของฟรีเลยเนี่ยนะโอ้ ไอชิบหายเอ้ย เมื่อกี้ครับ มึงเคยได้ยินเรื่องกระหังบินได้ไหมอันนี้ผมสงสัยนะ เพื่อนนายอาจจะไม่สงสัยว่ากระหังมันบินได้ยังไงแต่นายได้ค้นพบ เราได้ค้นพบสิ่งนี้คือ มันจะเป็นแบบนี้ มันใช้ลมตูดตัวเองตีขึ้นไปแหว แต่เองมันก็จะตีแบบนี้ ตีแบบนี้ ตีแบบนี้ มือมองฟ้าเลยมึงเอ๋ย งอง งอง โหยใช้ skill เสียของอีกแล้ว เอาละผมจะทำให้ถึงแบบว่าให้ถึง 6,000 ให้ดู แบบสไตล์คน แบบสไตล์คนเทพ คนเทพยังดูแล้วยังหงอ เงี้ยวเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้โหใช้3 ครั้งเลย เนี่ยเขาเรียกว่า step คนเทพ ความเจ๋งส่วนที่คนไม่ใคร โอ้โหเป็นบั้งไฟแล้ว มันเป็นไปเรื่อง โอ้โหยังมีบั้งไฟต่ออีกรอบ งอเห็นปะเห็นว่าพูดนั้นตามคำพูดแต่มันไม่ใช่ 6,000 มันเป็น 5,000 นะ โช โช ไม่ต้องห่วงเพื่อน นายได้สิทธิ์ที่จะขึ้นไปอยู่บนฟ้า โอ้โหอย่างกับโงกุลไม่หาย โอ้ ดูดิ คือ เดินขนาดนั้นแล้วมึงไม่ตายก็ไม่เหลือแล้วมึงเอ้ยมึงตายอีกแต่เลยแล้ว เอาละวิธีนี้กูจะเล่นแม่งให้มึงตายได้แหละวันเนี้ย มันทำให้กูตายไม่ได้หรอกเพราะกูเป็น บุตรของพระเจ้านามว่า ชีรา เอาที่มึงวางใจ ยิงยิงยิง ยิง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย ไม่รู้คีนกคีอะไรโดนหมดวิธีนี้ งอ 5,000 5,000 ไม่หก ไอชิบหาย level up แล้วครับ เราก็ต้อง up up ไม่นี่ งอ up ไม่นี่ดีกว่า งออันนี้เท่ดี ไม่ใช่เพราะอะไรนะมันเท่ดี skill มันเท่ดี เพื่อนนายได้สิทธิ์ว่าจะได้ขึ้นไปอยู่บนฟ้า เฮ้ย เออ เอาซะอย่างโงกุลเลยเฮ้อ เฮ้อ เสียของฟรีอีกแล้ว ชาตินี้มันไม่ใช้อะไรเสียของฟรีเท่าเราแล้วแหละ ฮึ อึด ไม่ต้องห่วงเพื่อน เองได้3 เท่าของความโง่ limit break กูรู้แล้ว ว้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห พลังคลื่นเตา เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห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 เอากูเงืดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้โอ้เยโอ้เย เป็นสิ่งที่คนธรรมดาทำไม่ได้ ไปถึงแล้วใกล้ถึงจุดหมายแล้วใกล้ถึงจุดหมายแล้วใกล้ถึงมา ไอ้สัตว์ไอ้ชิบหาย โอ้ไอ้เหี้ยมันมาทำไมวะเนี่ย จะชนะอยู่แล้ว โอ้โหเรามันทำผมทำสถิติได้สุดยอดมากเลยแบบเหมือนดาวตกอะ เหมือนดาวตกที่เขาเรียกว่าเออโบเรส ไปลงนรก โหเมื่อกี้นี่เอายิงยิงยิง งอเอาชิบหายเจ๋งชิป เกมนี้เริ่มหนุกสำหรับสายตาผมนะครับ โอเคครับถ้าใครสายตาไม่ดีก็สามารถซื้อแว่นที่ร้านผมได้นะครับก็คือร้านพับเจริญนะจ๊ะลดราคาพิเศษซื้อ2แถม45อันนะฮะ45อันมันโง่นะฮะ อันนี้ผมอาจพูดเล่นก็เป็นไปได้ เล่นมุกเหี้ยอีกแล้วมึงนี่ โอ้ ไปตายซะมึง น่าเห็นปะผมใช้ของเสียฟรีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บิน ลงปืนถัง ไปลงปืนถัง ลงปืนถัง ไม่ได้ลง ขอแล้วไม่ได้ลง เฮ้ย เราใกล้ได้อันนี้แล้ว หัวกะโหลกอีกอันหนึ่งแล้ว โอ้ย ชิบหายเท่ชิบ นาย เพื่อนเรา นายพร้อมไปเบิกบองฟ้าหรือยัง เบิกบองฟ้า ใช้คูณเลเวล 3 ครั้งเลย โอ้โห มันเป็นซุปเปอร์ไซยา ยาหมัดเทพเจ้าพิภพ โอ้โห โอ้โห เอา พลังคลื่นเท่าไปแล้ว ไม่ โอ้โห มึงเอาซะอย่างเหี้ยเลย เอา อันสงสัยว่ามึงลอยได้ไง คนอาจจะสงสัยนะครับว่าคนไทยทำไมถึงบินไม่ได้ อันนี้คุณได้เห็นแล้วว่าคนไทยบินแล้วนะฮะ บินแล้ว แล้วมันก็บินแล้วโด่งดึงโด่งดึงอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็จะไปลงอีกเช่นเคย ลงในจุดๆนี้นะจ๊ะ โอ้ ปวดหัวชิบ น่า เราได้กันแล้ว เอาอะไรดีนะ เอาไอ้นี่ดีกว่า งอ ไม่รู้ชื่ออะไร เอาหมดแหละ น่าสนใจเอาหมด เฮ้ย เราได้สี่ท่ามาแล้วโว้ย ไม่ต้องห่วงเพื่อน นายจะอัด เออ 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 เอ็งเคยเห็นคนธรรมดาซะที่ไหนตีได้สี่ครั้งลอยบนฟ้าเหมือนกับซุปเปอร์ไซยา อ๋อ เป็นดาวตกอีก โอ้ เจริญเองจริง งอ งอ โอ้โห นี่มันสถิติของคนเทพชัดๆนะ เอา เฮ้ย ยาว โอ้ ช่างเถอะ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ กับการแคสเกมที่ไม่ได้เหี้ยอะไรเหมือนเช่นเคยนะฮะ โอเคครับ ก็อยู่เกมที่มันตัวหนังสือเรียงกันเหมือนกับว่ามันจะไปตั้งศาลพระภูมิที่ไหนสักอย่างนะจ๊ะ โอเคครับ ก็ไม่รู้มันเกมเหี้ยอะไร มันพ่นน้ำได้ด้วยนะ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดซับสไครบ์ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะ ถ้าไม่รู้เหมือนกันว่าให้คอมเมนต์อะไร แต่มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ได้นะฮะ ไม่รับด่านะ อย่าด่านะ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดซับสไครบ์ให้ผมด้วย อย่าลืมแชร์นะ แค่นี้แหละ โอเคครับ บายครับ